องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาที่ได้แท็กทีมกับสสเพื่อไทย งัดแผนถกปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็น้ำแล้ง สร้างปรากฏการณ์เตรียม Action Plan ร่วมจังหวัดและกรมชลประทาน หนุนโปรเจกต์จัดการน้ำเชื่อมโยงโครงข่ายทั้งจังหวัดอย่างยั่งยืน ที่ห้องท้าวสุรนารีศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นางโยลดาหวังสุภกิจโกศลองค์การบริหารนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเข้าหารือร่วมกับนายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยนางโยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยว่า ทั้งปัญหาน้ำท่วมและปัญหาภัยแล้งถือเป็นปัญหาสำคัญที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญในทุกๆปีฉะนั้นอบจ.จึงพร้อมเป็นหน่วยงานหลักที่จะประสานพี่น้องท้องถิ่นประสานจังหวัดและประสานสสจังหวัดนครราชสีมาไปยังรัฐบาลเพื่อร่วมกันหาแนวทางขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำ วันนี้จังหวัดและท้องถิ่นเราจะเดินหน้าไปด้วยกันอบจ.มีงบประมาณและพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อบูรณาการร่วมกันกับจังหวัดและกรมชลประทานโดยมีสสนำเสนอปัญหาเข้าสู่สภาซึ่งสสแต่ละเขตพื้นที่จะต้องกลับไปศึกษาข้อมูลของตนเองจัดทำบัญชีน้ำว่าในแต่ละปีน้ำสำหรับการเกษตรใช้เท่าไหร่น้ำอุปโภคบริโภคใช้เท่าไหร่ และภาคอุตสาหกรรมใช้น้ำไปเท่าไหร่นะครับจากนั้นก็จะนำข้อมูลที่ได้เข้าสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันตามสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดผลดีต่อพี่น้องประชาชนที่จะพ้นจากปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมอย่างเป็นรูปธรรมครับ โดยเฉพาะโครงการเชื่อมโยงโครงข่ายระบบน้ำทั้งจังหวัดจัดหาแหล่งกักเก็บน้ำกระจายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่หากไม่สามารถสร้างอ่างเก็บน้ำใหม่ได้เราก็จะเลือกวิธีพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำเดิมที่มีอยู่ให้สามารถใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะปัจจุบันแหล่งน้ำใหญ่ๆอย่างเขื่อนลำตะคองเหลือน้ำใช้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำพระเพลิง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนละมูลบน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนลำแชะ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อาจจะยังมีน้ำใช้แต่ว่าปีหน้านะฮะถ้าเราไม่ร่วมมือกันจัดการปัญหาอย่างถูกจุดก็จะเกิดปัญหาภัยแล้งแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมอีกแน่นอน โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาก็ได้กล่าวต่อไปนะครับว่าในการประชุมครั้งนี้ทำให้ทราบว่ากรมชลประทานมีโครงการที่จะผันน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีมายังเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมสำรวจออกแบบที่จะต้องใช้ระยะเวลาร่วมสามปีหากโครงการนี้สำเร็จก็จะเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวโคราชด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามต้องฝากเรื่องไปยังสสนครราชสีมาผ่านไปยังสภาให้ช่วยกันผลักดันเรื่องงบประมาณลงมายังจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพร้อมเป็นหน่วยงานหลักในการประสานการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาจังหวัดให้ก้าวไปข้างหน้าและเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสำหรับการประชุมหารือในครั้งนี้เราได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วม ว่าการแก้ปัญหาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องหาทางออกร่วมกันฝากถึงจังหวัดผลักดันโครงการดินแลกน้ำถ้าทำอย่างจริงจังก็จะเกิดผลที่ชัดเจนเพราะการบริหารจัดการน้ำนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ